สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันวันเสาร์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมาเลเซียนะครับ มาเลเซีย 2 รอบหลังสุดเจาะมาทั้ง 2 รอบนะครับ เนาะ ก็ถ้าชอบตามครับ ไม่ชอบผ่านนะครับ ในกรณีเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดดู ยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ผมด้วยเนาะ และถ้ามีโฆษณาในแต่ละคลิปครับ อาจจะมีหัวคลิปหรือท้ายคลิปครับ ช่วยดูด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ มาเลเซียประจำวันเสาร์ที่ 29 มาเลเซียเลขออกซ้ำๆกัน 2 รอบคือ 29 29 2 รอบแล้ว มันเป็นสัญญาณเตือนและโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ โอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับ แต่จะเบิ้ลวันนี้หรือพรุ่งนี้ ผมว่าไม่เกินรอบ 2 รอบเลยนะครับ โอเคครับ มาเลเซียวันนี้เด่น 3 1 ครับ ชอบทั้ง 3 ทั้ง 1 ครับ เน้นไปที่ 1 ครับ 2 1 6 1 วันนี้ครึ้มแต่เช้าครับ แต่ก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่า คงไม่ตกเพราะเมื่อวานหลอกผมไปทีนึงนะ เมื่อวานผมไม่ซักผ้า สรุปแล้วตอนเที่ยงแดดออกเลยสรุปวันนี้ผ้ากองท่วมหัว 13 23 63 ครับ โอเคครับ 63 ระวัง 93 นะครับ 63 ระวัง 93 เนาะ 100 มัด 3 เข้าไปครับ ครับ ก็คล้ายๆไกลๆเหมือนลาก 31 แต่ก็คือเน้นแค่ชุดที่ผมวางแค่ 312 316 391 อะไรประมาณนี้ครับ เพราะส่วนตัวผมเองถ้าไม่ใช่เลขเบิ้ลหาม ผมจะไม่แนะนำให้ลากนะครับ เพราะว่ามันเปลืองทุน แต่สำหรับคนเล่นมืออาชีพเขาจะลากก็มีครับ ก็จะลาก ส่วนมากคนที่เล่น 3 ตัวลากเขาจะเล่นแค่ 3 ตัวในที่ผมสังเกตดูนะ 2 ตัวเขาไม่ค่อยลงทุนเลย ไปลงทุนลาก 3 ตัวเอา แต่สำหรับคนทุนเยอะเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับมาเลเซียแล้วเจอกัน3ฮานอยครับ สวัสดีครับผม